สวัสดีครับ LeBlaC ครับ เอาจริงๆนะครับ ผมก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองเนี่ยจะต้องมาแนะนำเกมแนว Extraction ที่เมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ชอบเลยจนกระทั่งช่วงหนึ่งผมไปเล่น Hunt Showdown กับเพื่อนครับ แล้วมันก็เออมันก็สนุกดีเว้ยจนกระทั่ง Arc Raiders ครับ เกมแนว Extraction เกมใหม่ที่กระแสตอบรับในฝั่งเมืองนอกเนี่ยหนาแน่นและดีสุดๆ ซึ่งต้องยอมรับนะครับในช่วงแรกที่ผมเล่นตอน Tech Test ไปเมื่อ สี่ห้า เดือนก่อนเนี่ยผมก็ไม่ได้ค่อยชอบสักเท่าไหร่ น่าจะเพราะว่าตอนนั้นผมยังไม่ได้เล่น Hunt Showdown ด้วยมั้งครับ แต่พอมาจริงจังช่วง Server Slam ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยติดเฉยเลย สนุกสัตว์ เพราะฉะนั้นนะครับ ขอเชิญพบกับรีวิวแบบคร่าวๆของ Arc Raiders ในแบบฉบับของผมเองครับ อย่างแรกเลยนะครับ อะไรคือ Arc Raiders โดย Arc Raiders นะครับ เป็นเกมแนว Extraction Shooter ที่หลายคนเนี่ยคุ้นเคยกันดีในช่วงหลายๆ ปีที่ผ่านมานะครับ เพราะว่ามันบูมมากๆ อย่าง Escape from Tarkov เนี่ยที่เป็นตัวจุดกระแสเลย แต่ว่าหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าเกมประเภท Extraction Looter เนี่ยเกมแรกที่เกิดขึ้นนั่นก็คือ Division ครับในโหมด Dark Zone แล้วทีนี้นะครับ Arc Raiders มันเกี่ยวอะไรกับ Division สาเหตุที่มันเกี่ยวกันนะครับ นั่นก็เพราะว่าในตอนแรกที่ Arc Raiders เนี่ยประกาศเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด Arc Raiders นะครับจะเป็นเกมแนว Looter Shooter เหมือนกับ Division เลย แต่ยังว่านะครับเมื่อเวลาผ่านไปในระหว่างทางที่ Arc Raiders เนี่ยกำลังพัฒนาอยู่โดย Embark Studio ในช่วงขณะเดียวกันนั่นเองนะครับ กระแสของ Escape from Tarkov และก็เกมแนว Extraction เนี่ยมันเริ่มเพิ่มสูงขึ้นมากเรื่อยๆ ทีนี้ Embark Studio ก็เลยถอยหลังแล้วเปลี่ยนแนวเกมมันแม่งเลยครับ แต่ทีนี้นะครับ ถ้าถามว่ามัน work ไหม พูดก็พูดนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าตอนที่มันเป็นเวอร์ชัน Looter Shooter เนี่ยตัว Arc Raiders มันเป็นยังไง แต่ในตัวเวอร์ชัน Extraction เนี่ย work ครับ very good ทีนี้นะครับ เกริ่นกันมาก็ยาวแล้วนะครับ มาพูดถึงตัว Arc Raiders กันดีกว่า โดยตัว Arc Raiders นะครับ จะมี setup อยู่ในโลก Post Apocalypse ที่ล่มสลาย โดยมนุษย์เนี่ยถูกหุ่นยนต์ที่เรียกว่า Ark ซึ่งนั่นเป็นชื่อแรกของเกมนั่นเองครับ แล้วทีนี้เนี่ยมนุษย์ก็ถูกไล่ลงไปให้อยู่ใต้ดิน แล้วไปรวมกันอยู่ในเมืองที่ชื่อว่า Speranza นั่นเอง และทีนี้นะครับคำว่า Raider ในชื่อที่สองของเกมเนี้ยก็คือมนุษย์หรือก็คือผู้เล่นนั่นเอง เพราะว่าเรานะครับจะต้องคอยกลับขึ้นไปบนผืนดินเพื่อไป raid ทรัพยากรและเอาตัวรอดจากทั้งหุ่นยนต์ แล้วก็ raider คนอื่น นั่นก็คือผู้เล่นคนอื่นนั่นเองครับ และพยายามเอาชีวิตรอดกลับไป Esperanza ให้ได้นั่นเอง พูดกันมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับ หลายๆคนก็น่าจะเข้าใจได้แล้วว่า Arc Raiders เป็นเกมแนว Extraction Shooter ที่มีมุมมองเป็น Third Person และก็ Player versus Environment versus Player หรือก็คือ พี วี อี พี วี พี นั่นเอง ส่วน gameplay loop สำคัญก็คือเตรียมอุปกรณ์ขึ้นไปบนผืนดินตามหาทรัพยากร สู้กับหุ่นยนต์ สู้กับผู้เล่น เก็บของให้ได้มากที่สุด แล้วก็กลับลงไป Esperanza ทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆ นั่นเองครับ แล้วทีนี้อะไรที่ทำให้ผมดันชอบใน Arc Raiders จริงๆแล้วนะครับ ใน part Extraction เนี่ย ผมออกจะเฉยๆซะมากกว่า ด้วยความที่ผมนะครับ เป็นคนที่เล่นเกมประเภทแบบเงอะๆงะๆเรียกว่าไม่ค่อยระวังตัวสักเท่าไหร่ และด้วยเหตุผลนั้นนะครับ มันทำให้เกมนี้เนี่ยโหดร้ายกับผมมาก เพราะว่าผมแทบจะไม่ได้อะไรเลยจากการขึ้นไปฟาร์ม เรียกว่าเป็นซานต้านั่นเองแจกของให้คนอื่น แต่จริงแล้วสิ่งที่ทำให้ผมชอบใน Arc Raiders เนี่ยมันคือบรรยากาศครับ ซึ่งไอ้บรรยากาศที่ว่านะครับ มันเริ่มตั้งแต่ซาวด์แทร็กของตอนที่เราเนี่ยกดเริ่มเล่นและขึ้นแคปซูลเพื่อขึ้นไปบนผืนดินนั่นเองครับ คือคนอื่นเนี่ยรู้สึกยังไงไม่รู้นะครับ แต่ส่วนตัวทุกครั้งที่กดแล้วได้ยินไอ้เสียงเพลงกับ sound effect ตอนขึ้นไป รวมถึงจังหวะที่ตัวละครของเราลงไปนั่งในแคปซูล พร้อมกับปิดฝาแคปซูล พร้อมที่จะไปแล้วเนี่ย โคตร hype เลย มันแบบไปแล้วเว้ย ขึ้นไปแล้ววะ เอาแล้ว จะแตก จะแจก หรือจะรอดกลับมาสักทีเหอะ และที่สำคัญในระหว่างที่ผมเล่นช่วงเซิร์ฟเวอร์ slam เนี่ย คือมันก็วนอยู่อย่างเงี้ยครับ เป็นร้อยรอบ แต่ผมไม่เคยเบื่อเลย มัน sound มันดีขนาดนั้นเลย และเมื่อพูดถึงเรื่อง sound นะครับ sound effect ใน Arc Raiders โคตรดี ไม่ว่าจะเป็นเสียงเดิน เสียงปืน เสียงหุ่นยนต์ คือเสียงทุกอย่าง รวมถึงเสียงคนพูดกันผ่านไมค์ในเกม ก็เป็นตัวบ่งบอกชะตากรรมของเรา รวมถึง tactic ที่เราจะเข้าไปสู้ได้เป็นอย่างดีเลยครับ ยกตัวอย่าง gameplay ของผมที่ผมเจอมานะครับ นั่นก็คือเสียงของผู้เล่นคนอื่นที่อยู่ในตึกไม่ว่าจะย่องเบาแค่ไหน มันล้วนมีเสียงครับ การค้นตู้หรือว่าการงัดแงะใดๆก็แล้วแต่มันมีเสียงครับ ต่อให้ผมเนี่ยอยู่นอกตึก และผมพอจะเดาได้ว่ามันมีคนอยู่ข้างในเดินเยอะแค่ไหน นั่นทำให้ผมพอจะเดาได้ว่าผมจะทำยังไงต่อไป ลองดู gameplay อันนี้ก็ได้ครับ อย่างที่เห็นนะครับว่าจังหวะที่ผมเข้าไปเนี่ยมันแบบ intense มากๆ มันรู้สึกแบบต้องค่อยๆไป และถ้าเรา trade off ไม่ดีเนี่ย ไม่ผมก็มันเนี่ยแหละ ใครตายสักคนหนึ่งก็ไปขึ้นแคปซูลคันใหม่ และในจังหวะที่ยิงปิดไปเนี่ยเราสามารถฆ่าได้ มันโคตรรู้สึกดีเลย แถมที่สำคัญนะครับ ไอ้ปืนที่ผมใช้เนี่ยมันคือปืนระดับกากที่สุด แถมผมมาแบบ loadout ฟรีด้วย ก็คือเกมมันสุ่มมาให้ใช้อะไรก็ใช้ แต่กลับกันนะครับ ไอ้ปืนกากๆที่มันชื่อว่าเฟโลเนี่ย ผมกลับชอบยิงได้ทีละนัด แต่เสียงและความรู้สึกตอนที่ยิงออกไปโคตรดีเลย ด้วยความที่ปืนแต่ละอย่างใน Arc Raiders นะครับ มันมีเสียงที่ดีอยู่แล้ว คือ sound ก็อย่างที่บอกนะว่าเกมเนี้ยทำ sound effect ได้แบบโคตรดี ว้าว แต่ว่าตัวปืนนะครับ มันไม่ได้แบบเวอร์จนเกินไปแบบคุณควักปืนกลที่มันยิงรัวมากๆ แต่มันให้ feel แบบเราอยู่ในโลกที่ล่มสลายจริงๆ ปืนที่ใช้ก็เป็นปืนขยะกากๆที่เอาอะไรก็ไม่รู้มาประกอบเข้าด้วยกัน เพราะฉะนั้นนะครับ ปืนแต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีจุดเด่นจุดด้อย และมีกระสุนที่ไม่ได้เวอร์มากนัก ถ้าเกิดเราไม่อัปเกรดมัน ซึ่งก็ตรงตามตัวครับ ยิ่งเราฟาร์มมาเยอะทรัพยากรเราดี ปืนของเราก็จะดีขึ้น และเอาตัวรอดในโลกที่ล่มสลายได้ดีขึ้น แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าปืนระดับกากๆเนี่ยมันจะไม่น่าใช้ ยกตัวอย่างปืนที่ชื่อว่า Anvil ซึ่งมันเป็นปืนสั้นนะครับ แต่ว่ามันใช้กระสุนประเภท Heavy ความเสียหายของมันเนี่ยโคตรแรง ถ้าให้เปรียบเทียบมันก็คือปืนแมกนัมนั่นเอง และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ปืนแต่ละแบบเนี่ยมันก็มีเป้าหมายและจุดประสงค์ของมัน มันไม่ได้หมายความว่าปืนทุกอันเนี่ยจะเอาไปยิงอะไรก็ดี อะไรก็เยี่ยม ปืนบางชนิดยิงคนเก่ง ยิงคนดี แต่ว่ายิง ARK หรือก็คือหุ่นยนต์เนี่ยโคตรกากเลย แต่กลับกันนะครับ ปืนที่มีกระสุนประเภท Heavy และมี magazine น้อยๆ จะเด่นในการยิงพวกหุ่นยนต์นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ปืนและก็กระสุนให้ตรงตามเป้าหมายและก็สถานการณ์ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยหนึ่งที่ทำให้บรรยากาศในเกมนี้เนี่ยมันสุดยอด แต่มันจะพูดถึงความสุดยอดในแค่เรื่องพวกนั้นไปได้ยังไงครับ ถ้าไม่พูดถึง ARK หรือก็คือหุ่นยนต์ โดยตัว ARK นะครับความรู้สึกที่ผมมีต่อมันเนี่ยคือน่ากลัวครับ โดยตามปกติแล้วนะครับในเกม Extraction อื่นๆเนี่ยถ้ามันไม่ได้ไปแนวแฟนตาซีหรืออะไรเลยก็แล้วแต่เนี่ย ส่วนใหญ่ศัตรูที่เราสู้มันจะเป็นคนครับ อย่าง Escape from Tarkov เนี่ย นอกจากคนทั่วไปพวกมอนมันก็จะเป็นคน ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่บางคนอาจจะไม่ค่อยชอบ และนั่นก็เป็นความรู้สึกที่ผมไม่ค่อยชอบ เหมือนตอนที่ผมเล่น Division เพราะว่าใน Division เนี่ยศัตรูเกือบทั้งหมดเลยเนี่ยมันเป็นคนครับ แถมตัวมันดันแข็ง เรายิงกระสุนเข้าไปเป็นล้านไม่ตาย มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ อาจจะเพราะว่ามันรู้สึกว่าไม่เรียวเท่าไหร่ก็ได้ มันเลยไม่ค่อยรู้สึกดีที่จะยิงศัตรูประเภทคนสักเท่าไหร่นัก แต่กลับกันใน Arc Raiders นะครับ ศัตรูที่เรียกว่า Arc เนี่ยมันไม่มีความรู้สึกนั้นครับ ด้วยความที่มันเป็นหุ่นยนต์ และมันมีความน่ากลัว รวมถึงเป้าหมายและหน้าที่ของหุ่นยนต์แต่ละตัวเนี่ยมันชัดเจนครับ ด้วยหุ่น Ark แต่ละตัวนะครับ มันมีความน่ากลัวในรูปแบบของตัวมันเอง คือหน้าตามันก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่ครับ หุ่นบางตัวก็เป็นลูกกลมๆโง่ๆ มันจะน่ากลัวยังไง หรือหุ่นบางตัวมันก็เป็นแบบโดรนบินกากๆ น่ากลัวยังไง แต่กลับกันนะครับ Arc Raiders ทำให้ไอหุ่นพวกเนี้ยน่ากลัวครับอย่างไอหุ่นกลมๆที่ผมพูดไปเนี่ย ครั้งแรกที่เราเห็นเราอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไร แต่พอมันมาหลายๆลูก และเสียงของมันก็น่ากลัวครับ ทุกครั้งที่มันเจอเราเนี่ย มันจะกลิ้งเข้ามาและพ่นไฟใส่เรา คือคุณลองคิดสภาพครับ ตึกเงียบๆ แล้วมีลูกบอลสังหาร สามตัวกลิ้งเข้ามา พร้อมที่จะเผาคุณให้ตายลงตรงนั้นเลย แถมเสียงที่มันกลิ้งมาระหว่างทาง ห้องมืดๆ บรรยากาศเงียบๆ ไอเชี่ยยังหลอน หรือจะเป็นโดรนที่ตอนแรกเนี่ยมันก็มาตัวเดียวไม่ได้น่ากลัวสักเท่าไหร่ จนกระทั่งเราเริ่มส่งเสียงมากขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะเปลี่ยนระดับจากโดรนลาดตระเวนกลายไปเป็นโดรนสังหาร และโดรนที่น่ากลัวที่สุดที่บินได้มีชื่อว่า Rocketeer ครับ มันคือโดรนจรวดที่ฆ่ายากที่สุดใน สาม โลกเลย นี่ยังไม่นับรวมพวกหุ่นยนต์ที่มีหน้าตาเหมือนแมงมุม พวก Bastion พวก Reaper หรือหุ่นตัวเล็กๆ ที่มันสามารถกระโดดเกาะเราได้เหมือน Facehugger ในเอเลียน คือไอ้หมอเนี่ยโคตรน่ากลัวเลย ยิ่งเจอในมุมตึกมืดๆเงียบๆ แต่มันจะมีอะไรน่ากลัวมากไปกว่า Queen ครับ ไปแล้วไปแล้วโอ้ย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 ไอเชี่ยดูมันวิ่งดิดูมันไอเชี่ยมันวิ่งน่ากลัวจัดอะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ มันทำให้บรรยากาศใน Arc Raiders เนี่ยสุดยอด แต่มันจะยอดเยี่ยมที่สุดได้ยังไง ถ้าเราไม่พูดถึงผู้เล่นครับ ใน Arc Raiders นะครับ ตัวละครผู้เล่นเนี่ยใช้ระบบเลือดที่เป็นเหมือน Apex Legends นะครับ มีเลือดของเรา แล้วก็มีเกราะ และอย่างที่หลายคนอาจจะสังเกตเห็นแล้วว่าในเกมนี้เนี่ย พวกไอเทมมันมี rarity ที่แตกต่างกันออกไป ตั้งแต่ระดับ Common ก็คือสีขาว Rare สีฟ้า เป็น Epic สีชมพู แล้วก็มี Legendary สีทอง พวกเกราะเนี่ยมันก็จะหนาขึ้นตามลำดับไปตามแต่ระดับความหายากของมัน แต่นั่น ไม่ได้หมายความว่ามันจะทำให้เกมเนี่ยสนุกน้อยลงนะครับ ตัวเกมมันก็มีความ balance อยู่ตรงที่ยิ่งเกราะระดับสูงอย่างเกราะสีน้ำเงิน หรือเกราะสีม่วงเนี่ยมันจะมี debuff ในส่วนอื่นๆ เช่นทำให้เดินช้าหรือว่า stamina รีช้าใดๆก็แล้วแต่พ่วงติดมาด้วย รวมถึงตัวกระเป๋าที่ผู้เล่นคนนั้นจะต้องเอามาด้วยเนี่ยมันก็จะต้องรองรับเกราะนั้นๆนั่นเอง เรียกง่ายๆว่าก็คือถ้าเราเป็นผู้เล่นที่แบบไม่ได้มีของอะไรเยอะแยะ แต่ tactic เราดีกว่าแล้วฆ่าไอ้พวกนี้ได้ มันก็ฟินไงครับ เพราะว่าของรางวัลที่ได้มันก็คุ้มค่า แต่อย่าลืมนะครับ ต้องรอดกลับไปด้วยนะ นอกจากนี้นะครับ ตัวเกมเนี่ยยังมีการพูดไมค์ผ่านในเกม และผู้เล่นทุกคนรอบๆ จะได้ยินด้วยครับ นั่นหมายความว่าผู้เล่นที่กดไปแบบโซโล่ก็สามารถมีปฏิสัมพันธ์กับผู้เล่นคนอื่น และไม่ต้องยิงกันก็ได้ ช่วยกันก็ได้ กดยังไงวะ ลืมไปแล้ว
All right. All right.
เปิดมาดิ
Don't shoot! Okay.
เอ้ย อะไรวะเนี่ย โอเค
Appreciate it.
Appreciate it.
Thank you.
Thank you.
Hello there.
เอ้ย ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ ซึ่งนั่นนะครับ มันก็จะย้อนกลับไปสิ่งแรกที่ผมชอบในเกมนี้เลยนั่นก็คือบรรยากาศครับ อะไรแบบนี้เนี่ยมันทำให้ในแต่ละแมตช์มันมีความแตกต่างและก็ moment ที่น่าจดจำพอสมควร นอกจากนี้นะครับ ตัว matchmaking ของเกม Arc Raiders เนี่ยเขาพยายามแก้ไขปัญหาเรื่องผู้เล่น Solo Player เพราะว่าหลายคนก็รู้ดีนะครับว่าในปี สองพันยี่สิบห้า สิ่งที่ยากที่สุดในการเล่นเกมออนไลน์ก็คือหาเพื่อนเล่นด้วยครับ โดยเฉพาะคนที่อายุเริ่มเยอะแล้วเนี่ย แต่ละคนเนี่ยก็มีช่วงเวลาที่ไม่ตรงกับเพื่อน เพื่อนก็มีความรับผิดชอบที่แตกต่างกันไป บางคนก็มีลูกทำงานอะไรก็แล้วแต่ การเล่นคนเดียวในเกมแนวนี้เนี่ย บางคนอาจจะไม่ค่อย happy เพราะบางคนรู้สึกว่ามันก็จะไปเจอกับปาร์ตี้ที่มา สามคน หนึ่งสู้สาม ไม่เห็นสนุกเลย แต่ใน Arc Raiders นะครับ เขาพยายามที่จะ balance ในส่วนนี้มากที่สุด นั่นก็คือคนที่กดไปคนเดียวเนี่ยไอ้ทั้งห้องนั้นน่ะมีโอกาสสูงมากๆ ที่จะเป็นผู้เล่นที่กด kill คนเดียวทั้งหมดเลย แต่นั่นนะครับไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่เจอตี้สามนะ มันก็เจอ แต่เท่าที่ผมลองกดมาเนี่ยสิบเกม เจอแค่หนึ่งตี้เท่านั้น ที่เหลือผู้เล่นคนเดียวล้วนๆ ถือว่ายอดเยี่ยมครับ ซึ่งนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับที่ผมชอบใน Arc Raiders แต่จริงมันก็มีบางส่วนที่ผมไม่ค่อยชอบเหมือนกัน อย่างการต้องมานั่งรอว่าคนที่เราฆ่าตายแล้วเนี่ย ของมันจะโชว์ครบกี่โมง ยิ่งบางคน loot มาเต็มกระเป๋าของเป็น สิบยี่สิบ ชิ้น กว่าของชิ้นสุดท้ายจะโชว์ โคตรน่าหงุดหงิดเลย นอกจากนั้นไม่มีแล้วมั้งครับ ที่เหลือผม happy very good พูดถึงบรรยากาศแล้วก็ภาพรวมกันไปแล้วนะครับ เรามาดูระบบอื่นๆในส่วนของหน้าเมนูกันบ้างดีกว่าครับ ว่าตรงล็อบบี้เนี่ยนอกจากลงไปยิงมันมีอะไรบ้างแล้วทำอะไรได้บ้าง โดยส่วนแรกนะครับคือ quest ที่ตัวเกมเนี่ยจะเป็น tutorial โดยที่ไม่ได้สอนแบบตรงๆ แต่จะคอยอธิบายว่าอันนี้ไปทำอันนั้นได้อะไรมีประโยชน์ยังไง พร้อมกับไอเทมต่างๆ เพื่อให้ไปใช้ดูเป็นตัวอย่างจะได้เห็นภาพรวมๆ และก็ลงไปยิงแบบจริงๆนั่นเองครับ ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของเวิร์กช็อปซึ่งหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นห้องส่วนตัวของเรา โดยเราเนี่ยสามารถสร้างโต๊ะ craft อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปืน ยา และข้าวของเครื่องใช้อื่นๆ รวมถึงในนี้เนี่ยจะมีน้องชิคที่ชื่อว่า Scrappy อยู่ โดยตัว Scrappy นะครับจะคอยหาวัตถุดิบพื้นฐานให้กับเราทุกครั้งที่เราลงไปสู้นั่นเอง ยิ่งลงไปบ่อย การกลับมาเคลมแต่ละรอบเนี่ยก็จะได้เยอะขึ้น นอกจากนี้เนี่ยทุกอย่างในหน้านี้นะครับรวมถึงตัว Scrappy หรือน้องชิคเนี่ยสามารถอัปเกรดได้ แต่ว่าในตัว Server Slam ที่ผมอัด footage มาเนี่ยไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับ ต้องรอตัวเต็ม ถัดมาในหน้า Rider นะครับจะมีเมนูเยอะแยะมากมายเลย โดยอันแรกเนี่ยคือ Skill Tree ที่เราจะได้แต้มทุกครั้งที่ ไอ ดี ของเราเนี่ย Level Up ส่วนอันที่สองนะครับก็จะเป็นหน้า Customization ที่เราเนี่ยสามารถปรับแต่งหน้าตารูปร่างตัวละครทรงผมทุกอย่างได้ที่หน้านี้ ส่วนเมนูอื่นๆนะครับใน Server Slam เนี่ยมันไม่เปิดให้เข้าครับ อันนี้ผมก็เลยไม่รู้เหมือนกัน ในส่วนถัดมานะครับก็คือ Trader โดยในหน้านี้นะครับจะมีร้านค้าต่างๆ มากมายไม่ว่าจะเป็นร้านปืน ร้านขายข้าวของเครื่องใช้และอื่นๆนะครับสามารถเข้ามาซื้อได้ที่หน้านี้ ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือ Deck และก็ Store โดยตัว Deck เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมันคือ Battle Pass ส่วน Store ก็ขาย skin ครับ ง่ายๆ แค่นั้นเลย ใดๆก็ตามนะครับ นี่ก็เป็นระบบทั้งหมดและก็ความรู้สึกคร่าวๆของผมเกี่ยวกับ Arc Raiders ที่ได้เล่นไปในช่วง Server Slam น่าเสียดายนะครับ ถ้าผมเล่นตอนช่วง Tech Test เยอะกว่านี้ คงจะได้ข้อมูลอื่นๆ ที่มันไม่เปิดในช่วง Server Slam มากกว่านี้ว้าสุดท้ายนะครับ ตัว Arc Raiders เนี่ยจะเปิดให้เล่นวันที่ สามสิบ ตุลาคม และวางขายในราคา หนึ่งพันสามสิบเอ็ด บาทกับสิบสตางค์ครับ ส่วนตัว Deluxe Edition เนี่ยจะขายในราคา หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาทกับอีก ศูนย์จุดสี่ สตางค์ โดยตัว Deluxe เนี่ยก็จะได้พวก skin นู่นนั่นนี่ครับ ใครชอบก็ไปตามกันได้ จริงๆผม happy นะ ถ้าไม่ติดว่าโปรแกรมช่วงท้ายปีของผมเนี่ยอย่างแน่นเลย ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว bye เจ้า ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับ Apple Mint คือถ้าใครอยากจะเติมแพ็ก Path of Exile สอง ก็สามารถไปเติมที่ Apple Mint กันได้ครับ แถมใส่โค้ด LeBlaC ห้าหก ได้ส่วนลดด้วยเด้อ อย่าลืมไปเติมกันนะครับ และนั่นก็รวมถึงเหล่า supporter ที่กดสมัครสมาชิกเข้ามาในช่องของผมนะครับ ถ้าไม่มีพวกเขาเนี่ย ผมก็คงจะเหี่ยวเฉาและก็ไม่ค่อยมีกำลังใจเท่าไหร่ ขอบคุณมาก ๆ จ้า ใครที่อยากเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปเพิ่มนะครับ ก็สมัครกันเข้ามาได้ครับ ได้รูปลูกเต๋าสีต่างๆ เนี่ย อยู่ข้างหลังชื่อด้วยนะ เบนจามินอุตส่าห์ปั้นขึ้นมาเลย สวยอยู่เด้สมัครกันได้ ขอบคุณจ้า